ตอนนี้แมงกะบี้ก็กำลังจะเก็บดอกมะลิเอาไปใส่ใน แก้วน้ำนะครับทุกท่านนะครับ ว้าว เอาดอกที่บานๆนี่แหละนะครับ นี่นะครับเก็บดอกมะลินะครับ สามดอกแล้ว สี่ดอก นี่มะลิสี่ดอกนะครับ โอเคเราก็จะเปิด ติกน้ำแข็งนะครับ ใส่ดอกมะลิลงไป ปึ้ง นี่ทุกคนนะครับ หอมแน่นอนร้อนๆเงี้ยเนาะ กินน้ำดอกมะลิกินดอกมะลินะทุกคนนะครับ เอาละครับแมงกะบี้จะกินน้ำดอกมะลินะครับ หืม หอม หอมดีครับ กินแล้วสดชื่นนี่ครับ โอเค